สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาวันนี้นะครับวันศุกร์นะ Happy Friday เงินเดือนออกเงินเดือนพรั่งพรูกันครับผมการีน่าก็เลยจัดให้งามๆครับผม สี่ วันเท่านั้นกิจกรรม ห้า คูปองคว้าสกินนะครับผม ห้า คูปองคว้าสกินนั่นเองก็คือมีสกินระดับ Ultimate และ Legend และ Limited ส้มมากมายให้เลือกสรรนะครับ สกินวันนี้มาใหม่เยอะเหมือนกันนะ ก็คือมี เซเฟร่า Ultimate นะครับใหม่เหมือนกันนะ แล้วก็มีตัว รอเรียลผีกองกอย Ultimate นะครับผม นอกนั้นก็ เดิมๆครับ เอลสุแวน รอบนี้ไม่มีซาต้านะ เออ แปลกๆนะครับผม อ่ะ วันนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คูปองนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ผม ไม่ค่อยชอบอย่างรุนแรงนะครับผม แล้วก็เตือนภัยกันแบบอันนี้คือเน้นเลยนะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้มันจะมีคนที่ใช้ช่องโหว่ครับ บอกว่ารับการันตีสกินตัวละร้อยอะไรเงี้ย เตรียมคูปองมาเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ให้คุณพิจารณากันเองแล้วกัน แต่ผมบอกเลยว่ามันมีความเสี่ยงนะ เวลาเราจะดูว่าเราควรทำหรือไม่ควรทำอะไรนะครับ เรามีเส้นกลางหนึ่งอันนะครับ มีข้อเสียกับข้อดี หรือว่าส่วนที่เราต้องเสีย หรือว่าส่วนที่เราต้องได้เทียบกันนะครับ สมมุติเต็มที่เลย คุณบอกว่าคุณอยากได้ ultimate ไอ้สี่ตัวใหญ่ๆเนี่ย ราคามูลค่าที่คุณจะได้รับมันคือ สี่พันแปดร้อย คูปองถูกปะ คราวนี้คุณเสียอะไรบ้าง คุณอาจจะต้องเตรียมคูปองให้เขาประมาณ เก่งๆเลยนะ กดแบบเก่งๆเลยนะ ห้าร้อย คูปองอ่ะ ต้องมี ต้องมีเลย แต่ว่าพันคูปองอ่ะ ต้องมีอ่ะ สมมติ ห้าร้อย ถึงพันหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเสียอย่างหนึ่งครับสองคือความเสี่ยงที่เขาได้รหัสคุณไป นึกออกปะ เกิดเขาบิดไปทั้งรหัส แล้วรหัสคุณมีมูลค่าเกินกว่า สี่พันแปดร้อย คูปอง ก็คือไปเลยนะครับผม จบแบบจบเจ้าไม่เล้าหรือเลยนะ อ่ะ ก็แล้วแต่ครับ ใครอยากลองเสี่ยงก็ดูครับ แล้วแต่ แต่ผมแนะนำว่ากดเอง หรือไม่เรากดไม่ไหวแล้วลองนิดหน่อย ข้ามไปกิจกรรมอื่นนะครับ ผมก็มองว่ากิจกรรมนี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถามว่าทำไมไม่ค่อยคุ้ม เดี๋ยวไปว่ากันนะครับผม เดี๋ยวขอดูอย่างอื่นต่อ อ่า Hero Challenge เมื่อวานก็บอกนะครับ ก็ไปรับ อันเนี้ยคือเป็นแบบเหมือน ไอ ดี ใหม่ๆที่อยากได้รับรูนนะครับ ก็จัดไปนะครับ ส่วน ไอ ดี เก่าๆก็มาทำแค่เก็บคัมภีร์เขียว แล้วก็เก็บรูปโปรไฟล์นี้ก็ happy แล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ อย่าลืม สอง วันเท่านั้นนะครับผม สอง สกินก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบ บาทนะครับผม เอาแค่หนึ่งสกินแบบไม่มีบัตรลด เจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ หรือว่าใครมีบัตรลดแรงก็อยู่ที่ หกร้อยสามสิบสาม บาท เดี๋ยวขึ้นเป็นรูปให้นะ ไปกันครับ แล้วก็มีกิจกรรมนิดนึงที่มันยังไม่ มันไม่ได้ทำปกมาครับ นั่นคือตราอัญเชิญสกินฮีโร่ยอดฮิตนะครับผม อันนี้เป็นอีชา มันฮิตกี่โมงก่อนนะ อีชานะ ก่อนหน้านี้มันฮิตใช่ แต่เดี๋ยวนี้ก็หายไปแล้วนะครับผม อ่ะ ผมขาดอยู่อันนึงก็ซื้อไว้เลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตแกะไว้เลย แฮกนะครับผม คือ limited หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย ก็อยู่ใน range ที่โอเค เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับผม อ่ะ ไป คราวนี้เราไปดูตัวกิจกรรมนี่เลย ผีกองกอยเลยนะครับผม ไป โอเคมาครับวันนี้ที่ผมจะกดนะครับ ผมจะกดตัวเซฟิร่ากับวีร่าแล้วก็รอเรียลนะครับ สามตัวนี้ที่เป็น ultimate นะ เออ นอกนั้นผมก็น่าจะมีหมดแล้วแหละนะ เออ เท่าที่กวาดกวาดสายตาดูนะครับ แล้วคำถามคือทำไมพี่ว่าไม่คุ้ม ทำไมผมว่าไม่คุ้มนะครับ ลอรี่ลอเรียลหรือว่า เอ้ย เออ แบบตัวที่ ultimate ใหม่ๆนะครับ ที่มันเอามาให้สุ่มนะครับ มันบอกว่า หนึ่งพัน ครั้งจะได้ถูกไหมทุกคน เออ เอ้ย สองร้อย ครั้งจะได้ ก็คือพอ สองร้อย คูณห้า มูลค่าที่ จี เอ็ม เอามาวางขายคือราคาเต็มคือ หนึ่งพัน ของ พันสองร้อย คุณเอามาขาย พันหนึ่ง แต่มันไม่ได้ พันหนึ่ง ตลอดหรอกครับ บางทีมันอาจจะออกก่อน สมมุติเต็มที่เลยว่าแบบว่าออกตอนแบบ แปดร้อย เอ้ย อ่า แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือตุ หนึ่งตัวเนี่ย เขาได้ไปแล้ว แปดร้อย คูปองเนื้อออกป่ะทุกคน แล้วทุกคนแย่งกันอีก มันก็จะมีคนอยู่สองประเภท ทุกคนกิจกรรมนี้คือ เนี่ยเสียไป สามร้อย คูปองเองได้เท่านี้อะไรเงี้ยที่แคปมา ซึ่งผมก็ไม่รู้จริงไม่จริง อ่ะ ก็ ก็ใช่ครับ มันก็มีคนที่มีแบบนั้นครับ แต่อย่าลืมคนที่แบบเขาเสียมูลค่าเยอะๆไป แล้วเขาไม่ได้มาโพสต์มาอวดอะไรเงี้ย ผมว่าก็ไม่น้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นมูลค่าที่ จี เอ็ม จะได้เนี่ยเต็มๆคือตัวละ แปดร้อย คูปองแน่ๆครับผม แต่ส่วนใครจะได้จะเสียผู้เล่นนะ ก็แล้วแต่นะครับผม อ่ะ ผมก็ขอกดให้เป็นวิทยาทาน ตอนนี้คือมีอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ อ่ะ ขอแบบเหลือสัก สองพัน กว่าๆนะ ได้สักตัวหนึ่งผมก็ happy นะครับผม มา มาดูกันวิธีการเล่นนะครับ หรือว่า list list รายชื่อ skin นะ ไปอ่านกันเองเลยนะครับผม เยอะมากๆเลยนะ เออ ตามนั้นเลยนะครับผม ใครว่างก็อ่าน หลักๆเลยคือ มันจะมีสุ่มหนึ่งครั้งกับสุ่ม สิบ หรือ สิบห้า ครั้งครับ เล่น ถ้าเล่นยังไงก็คือต้องจัดเต็ม เต็มระบบแน่นอนนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าควรจะเตรียมคูปองมาให้ครบเลยนะ อุ้ยมีซาต้าทุกคน อ่ะ ควรจะเตรียมคูปองมาให้ครบตั้งแต่แรกเลยนะครับผม อย่ามาแบบค่อยๆเติมก้องก้องแก้งแก้งนะ อยากเล่นแค่ไหนเติมไว้แค่นั้นเลยครับ แล้วหมดก็คือจบนะ เออ เพราะเดี๋ยวมันต้องมีเสียค่าแบบ เฮ้ย ค่าแบบสิบครั้งแล้วให้ติ๊กถูกอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีไหม แต่ส่วนใหญ่มันจะมีนะ โอเค ไป ไปกันเลยว่าของผมจะเหลือเท่าไหร่นะครับ สิบครั้งซัดลอเรียวไปก่อน อันนี้คือกดแบบเอาติ๊กถูกออกก่อนนะ เอ่อเออรู้แล้วไม่ทันครับ ไป อ่ายังไม่ได้มีอะไรที่อยากได้นะครับ วันนี้จะมีรอเรียลเซเฟร่าซาต้าวีล่านะสี่ตัวนี้นะครับผมเฮ้ยมันเมดหมดเลยนี่หว่า ไปเดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวรอเรียวจะมาแล้วนะครับผม น่าจะมาแทนช่องขวาล่างครับรอเรียวมาขวาล่างนะสองร้อยครับผมเหลือสัก แปดเก้าสิบผมก็กดแล้วนะขี้เกียจรอนานครับ ร้อยแปดสิบครับผม เนี่ยมันไม่ออกก่อนเลยนะทุกคนดูดิไม่ ไม่ต่ำร้อยไม่ออกเพราะฉะนั้นกดไปทำไมวะไอแบบคนกดแรกๆอ่ะคนคือแบบรีบไงเออเนี่ยคือ จี เอ็ม ได้กำไรเต็มๆเลยนะผมบอกเลยนะ ร้อยหกสิบเก้าไม่มีใครแย่งเลยนะผมผมเล็งเซเฟร่ากับรอเรียลอยู่นะครับตอนนี้ สองอันอันไหนโอ้โหเซเฟร่าเหมือนจะลดเร็วกว่าครับ รอเรียวครับสี่สามผมเอาละ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้ผมติ๊กออกไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เมื่อกี้ผมว่าผมเอาติ๊กออกไปแล้วนะคือแปลว่าติ๊กสี่สิบห้ากับติ๊กห้าสิบคนละอย่างกันอีกโอ้ตายตายตาย หลอกลวงนะครับซาต้าอ่ะไปซัดไปก่อนเอาติ๊กถูกออก เรียบร้อยครับ เอ่อ ยังนะครับ รอซาต้าก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาละมาละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาครับ ถูกแย่งไปแล้ว รอเลี้ยวเตรียมเตรียม ผมแบบ โอ้ยไม่ได้เลย โอเค คูปองเหลืออยู่สามพันสามนะ ผม เอาใหม่ละร้อยยี่สิบผมต้องกดแล้วนะเออ ผมผมเล็งอยู่สองตัวนะซาต้ากับวีล่านะครับผม วีล่าร้อยโอเคซาต้า ได้ละ ไปตึ๊ดตึ๊ด อุ๊ยลั่นไปหน่อยครับ โอ้โหไม่ทันนะ กดเร็วไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ดวงมันไม่ได้ครับผม อันเนี้ยไหลๆไปแล้วประมาณสามร้อยคูปองนะครับ ก็เลยบอกว่าไม่ไม่แนะนำนะไม่ค่อยแนะนำเลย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 นะ มาวีล่ามาแล้วครับผม โอเค โอ้โหคนเริ่มหัวร้อนนะเริ่มลดตั้งแต่สองร้อยนะเร็วมากนะครับผม อือหือ ผมเริ่มร้อนแล้วครับผมต้องถอดที่ชาร์จแบตแล้วนะ ยังไงวีล่ายังไงซิยังไงซิ โอ้โหคนคนจ้องวีล่าเยอะมากครับผม ไม่ได้นะครับผมข้ามไป ครับรอเลี้ยวผีกองกอย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บครับ โอ้โห ไม่ได้ครับ เซเฟร่าครับ หายไปนานนะ เซเฟร่ามาพร้อมซาต้าเลยครับ รถเร็วปื๊ดปัดแน่นอนครับ ปึ๊บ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 ไม่ใช่กู ไปครับ เหลืออีกแค่ประมาณ limit ไว้อีกสี่ร้อยสี่ประมาณสี่ครั้งอะครับ สี่ร้อยคูปองนะ ซาต้า ใช่ไหม ยังไม่ใช่นะครับผม เซเฟร่าครับ
ฮัลโหล
รถเร็วมากทุกคน อือหือยังไม่ใช่เราสักทีเลยนะ
ฮัลโหล
มา ลอง ลองไวโอนะ ไวโอก็มีคนต้องการอยู่นะครับผม เฮ้ย เย้ เราได้ไวโอแล้วนะ โอเค
คือความเข้าใจ
แล้วก็ยังเหมือนเหลือลิงเนวาน่านะ กล่องนั้นก่อนผมจะเปิด ultimate อันอื่นนะครับ
ความเข้าใจ
โอเค วีล่าไป
ของโปรเจกต์ไหนก็แล้วแต่ข้ามไปถูกปะ แต่ละแต่ละโฟลเดอร์อะไรเงี้ย
วีล่า อึ๊บ ไม่ได้ครับผม
คือแนวเราตอนแรก
เสียดายมากครับ เดี๋ยวขอดูราคาหน่อย มาสีฟ้าเท่าไหร่ โอ้โห หกร้อยปองเลยเหรอพี่ เกินไปเปล่า ไม่เอา ไม่เอาเลย เอาซะหน่อย
ของ
อึ๊บ ยังไม่ใช่เราครับ วีล่าตัวนี้นะ มาเซเฟร่าครับ ขึ้นมา โอ้โห คนกดอย่างบ้าคลั่งครับ อืมยังไม่ใช่เราหรอวะ เราไม่ใช่หนึ่งในสิบอ่ะ ฮะ แล้วบอกเลยนะ กิจกรรมนี้กดไปหมด เพลินๆหมดนะครับ เนี่ย สามพันห้าร้อย เหลือ สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะ หกเจ็ดร้อยคูปองนะครับผม
ไม่ใช่เขาเราเดี๋ยวแนนจะไปสอบเพิ่มคือ Mission แปดน่าจะต้องมี account ที่มันมี value บ้าง
อือหือ ยังไม่ได้ว่ะทุกคน คือตอนนี้แบบถ้าเกิดว่ารอ หกสิบเจ็ดสิบ อ่ะ กดไม่มีทางทันเลยนะ ตอนนี้คือคนก็เดือดอยู่นะ ตอนหัวค่ำจะยิ่งเดือดกว่านี้นะครับ แต่บอกเลยว่า จี เอ็ม ก็คือได้เน้นๆนะ อันเนี้ยแบบเขาเข้าใจ เขาเข้าใจมนุษย์นะ ถือว่าเป็นแบบ เขาเข้าใจแบบว่าแบบคนอยากลองเสี่ยงอ่ะ คนไทยชอบเสี่ยงนะครับ อื้อหือ ไม่มีทรงเลยนะ โอเค อีกหนึ่งครั้งครับ เซเฟร่าครับผม ม้ากับเซเฟร่านะ ยังไง เซเฟร่าน่าจะก่อนนะครับ
เพราะว่ายังไงก็ต้องรับค่าจาก เป็นเข้ามาอัปเดตของไอตัวโค้ดเอง
โอ้โห มาสองตัวครับ ตึกตึก
ไม่รู้ว่าภาพนั้นน่ะมันจะต้องทำยังไงเกิดขึ้นจาก
โอ้โห วี วีล่าคนแย่งเยอะกว่าอีกเหรอ
แต่ถ้าพูดในแง่
โอ้โห ยังว่ะ
เขาอะแนนมองว่าตอนนี้ถ้ามันมี value มันก็ไหล
ยังไงเพื่อน ร้อยยี่ไปเร็วๆ จะหมดแล้วนะ เอาไปหน่อย
เข้าใจต้อง haircut อะ เรา Vision Plus จะตก account
ไม่ได้ครับ
อะไรประมาณเนี้ยแต่แบบ
รอดูซาต้าครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงถ้า Vision Plus แล้วตอน
ยังไง
เพราะในรูปแบบเนี้ยมันน่าจะหมาย
ลดลดหน่อยร้อยยี่
ว่ามันจะต้องเช็ค
ปั๊บ เรียบร้อยครับผม แตกพ่ายนะ ก็โยนคูปองทิ้งไปนะครับ หนึ่งพัน นะ แล้วก็วิธีการเอารางวัลครับ มันจะมีคำว่ารับรางวัลอยู่ตรงที่ผมนะ เออ ก็ตามนี้ไป
อยู่แล้ว
นะ ก็อย่าลืมมารับทุกรางวัลนะครับผม ไปที่กล่องจดหมายนะ ส่งได้ครั้งละสิบนะครับผม
ที่ว่าจริงๆตอนที่เลือก
โอเคไป
เลือกรับ
ก็ค่อยๆไปครับ
ก็จะเขียนว่า G I
ผมว่างๆเดี๋ยวผมค่อยมาส่งนะ โอเค ไป รับรางวัลนะ เข้าใจว่า ไว โอ อ่ะ ก็คือผมมีแล้วนะครับผม ตามนั้นเลย โอเค หมดครับ กับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For นะ โยนคูปองทิ้งไป หนึ่งพัน นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเล่นนะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะ กิจกรรมก็คือจะมีตัวกรอบโปรไฟล์วิบวับนะครับผม เดี๋ยวจะจัดให้ดูด้วยนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้อัพโหลดพรุ่งนี้นะครับ อาจจะทำตอนวันอาทิตย์ที่แบบเพราะปกติเสาร์อาทิตย์ผมจะหยุดนะ อยู่กับครอบครัวนิดหน่อยนะครับ โอเค วันนี้หมดทุกกิจกรรมครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดซับกันด้วยนะ